โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้นี่ครับ
โอ้
นี่
ถ้าไม่มีตรงท้ายนั้นทะลุแน่นอน
ให้เพื่อนดูใกล้ๆครับ
แรงมากครับ แรงมาก แรงมาก เอาลูกทางขวามือครับ ทดสอบความแม่น เอายิงครับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห โอ้โห หนึ่ง สองสามยิงครับ ทะลุสองลูกครับ
ครับผม
ทะลุสองลูกครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมครับ ซุนยัดหาแล้วก็พี่
หลิวเออร์เลอร์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ซุนยัดหา แล้วก็พี่
และผม หลิว เบอร์เลอร์ อ๋อหลิวเออร์เลอร์ฮะ
ครับผม
ครับผม
วันวันนี้จะมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะประดิษฐ์อีกแล้ว ประดิษฐ์เอ่อ เอาอะไรดีครับ
ปืนนะครับ
คิดว่าจะทำปืนหนังยางเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะทำให้มันยาว หนังกระติก
ครับ
ลักษณะเป็นปืนยาวอ่า เพราะอุปกรณ์ที่เราหาได้ก็คือเศษเหล็กนะครับแล้วก็ นี่
อะไรครับ
พระเอกเลย เหล็กสปริงครับ
เหล็กสปริง
ดูดูดูมันมันเด้งได้เห็นไหม
อ๋อครับ
เนี่ยมันเด้งได้ฮะมันเป็นเหล็กก้านร่มครับร่มแม่ค้าครับ เนี่ยครับเราก็ไปหาแถวร้านของเก่ามาครับ เนี่ยซื้อเข้ามาสิบบาท
อ๋อ
เด็กแต่เด็ก
อันนี้เหล็กอะไรครับ
อย่าเสียงดังครับ ราวผ้าคุณแม่ครับ
อ๋อ ครับครับ
เมื่อกี้ครับที่คุณตากอยู่นั่นเลยครับตอนนี้เป็นไม้ไผ่ไปแล้ว
ครับครับ
ผมเอามา
ขอเพลงได้ไหมครับ
เพลงนะฮะ
สิบสี่อีกครั้ง วันนี้เห็นพี่หลิวแล้ว
อ๋อคิดถึง
ครับ
คิดถึง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
ขอเพลงเฉยๆครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าอย่าไปยุ่งกับเพลงเขา
ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทำยังไงครับ ตามมาเลยครับ
ไม่ต้องตามครับอยู่นั่นแหละครับอยู่อยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาไปเองจะพาตามมาทำไมผมไม่เข้าใจคุณ อ่ะขึ้นเครื่อง
ครับ เริ่มเริ่มแรกทำไงครับ
ก็ไปเอาเหล็กมาก่อนนะ
ครับ
ได้มาคราวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการตัดตรงนี้ครับ ตัด เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะตัด แล้วก็เออ ตอนนี้ผมตัดมาแล้วแหละเอออ่ะเอาง่ายผมตัดไปแล้ว เราก็จะตัดเหล็ก คันล่ม นี่มันมีรูอย่างนี้ มันคล้ายๆไอ้นี่ครับคล้ายๆปืนกับเนี้ย คุณจะหล่อไปไหนผมไม่เข้าใจคุณเลย เดี๋ยวนี้สาวๆถามมาคุณเยอะนะคุณซุน ไม่ค่อยถามหาผมเลย ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คุณมีเสน่ห์ตรงไหนผมไม่เข้าใจ เนี่ย มันคล้ายๆไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะทำเราจะทำเหมือนกันนะครับ เราจะทำลักษณะเหมือนกัน เป็นบีบๆแบบนี้ครับเหมือนกันครับ นี่ครับ
เป็นปืนใหญ่เนาะ
ปืนยาวสิครับ
ใหญ่ยาว
ไม่ทำปืนใหญ่ทำไมผมไม่เข้าใจคุณ
ใหญ่ยาว
เออเออใหญ่ยาวก็ได้เออถ้ายาวยาวใหญ่ยาวนี่เข้าเข้าทางผมอยู่
ใหญ่ยาว
เอออย่างงี้มวยถูกคู่นี่ใหญ่ยาวนี่
ปืนใหญ่ยาว
ใช่ ของของคุณต้องปืนเล็กสั้นจุ๋มจิ๋มเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาทำก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าทำไงต่อนะ
ครับผม
ไปครับ
วิธีการ เริ่มต้น ด้วยการ
นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเจาะ เจาะตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ครับตรงปลายเพื่อ จะทำการใส่เหล็กตรงนี้เข้าไปเหมือนคล้ายๆหน้าไม้ครับ
ครับ
โอเคครับเจาะเลยครับเจาะเลย
ครับผม ถนัดเจาะรูนะครับพี่เหลียวครับเป็นคนชอบจีฮูครับ
เจาะไปครับ
เจาะให้มันอ่า ทะลุนะครับ
นี่
หรือว่าผดลายนั่นเองครับ
<laughs> หดลาย
ครับ ครับผม
คุณนี่เป็นคนเมืองนะนี่ใช่ไหม
ไม่ครับคนกรุงเทพครับ
ไม่ใช่หดลายนี่ไม่มีแถวปทุมยังไม่มีเลย โหโหโหสวดไป นะครับ
เดี๋ยวตั้งใจจอนะครับพี่เหลียว
เดี๋ยวครับมันมันลำบากครับมันไม่มีเหล็กป๊อกครับรู้จักเหล็กป๊อกไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
เออเออเออเข้าไหมเข้าเร็ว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 นี่ เข้าไหม โอ้โหเข้าแล้ว
ครับกดลายแล้วครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
โอ้ทำไมมันไม่ซื่อกันครับนี่เนี่ย
หลังจากที่เจาะรูเสร็จแล้วนะครับก็เอาเหล็กเสียบครับ
เนี่ยเจาะแล้วครับแล้วก็เอาเหล็ก เสียบเข้าไปครับ
ครับ
เพื่อจะทำ ไอ้เนี่ยครับเหมือน เหมือนหน้าไม้ครับ ไอ้รัดหนังหนังหนังกระติกตรงนี้ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูขั้นตอนต่อไปครับไปกันเลยครับ ต่อไปครับเราจะทำ พานท้ายครับ ด้วยการเลื่อย
ตัดขาดไหมครับหรือว่าตัดยังไง
ผมว่าจะตัดไม่ขาดครับแล้วจะงอลงมาครับเดี๋ยวลองทดลองดูพร้อมๆกันเลยฮะสดๆเลยฮะ
อ๋อ ตัดแล้วพับเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทำเป็นพานท้ายนะครับ
นี่ฮะ
โอ้เรียบร้อยครับ พับเป็นพานท้ายครับ
เจ๋งไหมฮะ
พับเหล็กครับ
เจ๋งไหมฮะ
ครับ
อ่ามาละมาละมาละ
นี่ครับหลังจากที่ดัดเหล็กให้มันงอครับตรงนี้เป็นพานท้าย นี่ครับนี่แล้วทำไงต่อ
อ๋อตอนนี้นะครับ เราก็จะเอาเหล็กสปริงมาเหมือนเดิมครับเหล็กสปริงมาตัดอย่างนี้ครับแล้วก็งอแบบนี้นะครับ เหล็กสปริงนี่มีความยืดหยุ่นครับ
ครับ
หล่อหล่ออีกแล้วหล่ออีกแล้วหล่อตลอดเลยเพื่อนผมคนนี้ นี่ครับแล้วเราก็จะมา เจาะตรงนี้ทีตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเจาะได้ไหมครับเพราะว่าดอกสว่าน หักไปแล้วครับนี่
อันอ๋อนี่เหล็กเหล็กกล้านะครับเนาะ
เหล็กกล้าครับผม
เหล็กกล้า
จากทวีปออสเอ้ยอะไรวะนู่นน่ะเอฟอะไรเออช่างมันเลยเนาะ
ครับ
เออราวผ้าดีกว่าบอกเขาไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราเจาะตรงนี้ครับ เจาะเลยครับ
เดี๋ยว
ครับ
อย่าเน้นแรงนะครับเดี๋ยวดอกสว่านจะหัก
อ๋อ เน้น โอ้
ทำเบาๆครับอย่าเน้นแรงเดี๋ยวดอกสว่านจะหักไปอีกดอกนะครับ
โอ้ ไม่พ้นลำปางครับอย่างนี้ แถวบ้านเราที่แหละไม่บอกว่าคนกรุงเทพเลย
รูมันให้มันรูมันใหญ่ครับ ระวังนะครับระวังมันหัก
โอเคครับตอนนี้เราก็คว้านรูได้ขนาดนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมันจะไปบังเขา
อย่าให้มันชนครับ
มันจะเด้งดึงแบบนี้นะครับ ดึงดึงดึงนี่ เดี๋ยวเราทำการแต้มตรงนี้ครับ โดยการใช้ ตู้เชื่อมครับเป๊บเป๊บเป๊บนี่
นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืมอ๋อเราต้องมีเราต้องมีเหล็กขึ้นไปอีกอันนึงครับ
ครับจอรูไหมครับ
ใช่ครับเรา mark ก่อนครับ mark ก่อนครับนี่ เรา mark ทำการ mark แบบนี้นะครับ นี่ เอาตรงนี้
วิธีการนี่คือ ไม่ไม่ได้กะอะไรสักอย่าง
ไม่ครับ เรา
ไม่ไม่ไม่ใช้ไม้บรรทัดเนาะ
ไม่มีครับ
กะเอาอย่างเดียว
ครับผม เราเป็นช่างเถอะครับ รออีก ครับครับได้ ทางโซนญี่ปุ่นตอนนี้ถามหาแต่พี่ซุนครับ ผมไม่เข้าใจจริง
เอฟ ซี เรียกร้องให้กลับมาไว้ผมยาวก็เลยตามใจ เอฟ ซี ครับ
ครับใช่ครับเราต้อง
ตอนแรกไปตัดสั้นมานะครับ
ไว้มาสามปีแล้วตอนนี้
เจาะให้มันตรงๆกันนะครับ
ช่างมันครับเดี๋ยวเรา หาวิธีแก้ไขเอาครับ โอเคครับอ่ะพี่ให้เขาดูสิว่ามันทะลุยังไง
นี่ครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่เจาะรูตรงนั้นนะครับแล้วเราจะใช้ เหล็กใช่ไหมพี่
เหล็กกลหายไปไหนครับ
นี่ครับนี่นี่
อ๋อเหล็กกล
นี่ครับเราใส่อย่างแบบนี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ตัวนี้ดัน
ใช่ครับจะดันเข้าไปอย่างนี้ครับ เงือบเงือบเงือบครับ
ขยายให้มันพอดีกับไอ้ ตะปูตัวนี้ครับ
ภาษาเหนือเรียกว่าเหล็กกลนะครับ ตะปูนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับ เฮ้ยมันพูดอะไรว่าเหล็กกลคืออะไรเหล็กกลหมายความว่าตะปูครับ
ครับ
เดี๋ยวดูกันครับว่าเขาได้เลยครับ นี่
ครับเรียบร้อยครับ
นะ
วันนี้ผลงานของพี่หลิวครับวันนี้ ผม เป็นผู้ช่วย
อ่ะเดี๋ยวผมไปเอาตู้เชื่อมก่อนนะครับ เราจะเชื่อมตรงนี้นะครับนี่
ครับ
เชื่อมตรงนี้นะครับ
ครับ
เชื่อมตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ก็จะเอาตะปูนะครับมาต่อกับตรงไกเราเนี่ยครับ
นี่ครับ
อืมนี่ครับ เราก็เชื่อมตรงนี้เพื่อให้ตัวไกเรามันอยู่มันติดนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลยครับ
ครับต่อไปจะทำด้ามครับด้ามปืน
นี่พานท้ายครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมตรงนี้ครับ
ครับเชื่อม
เชื่อมตรงนี้เดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้นี่เดี๋ยวมาดูครับ
และเมื่อกี้ก็เชื่อมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับนี่นี่นี่แต่มันร้อนๆหน่อยครับ
ครับ ไกลครับ
นะครับมันจะเด้งได้เห็นไหมครับมันมันเป็นเหล็กสปริงเห็นไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามมาดู หลังจากที่เราออก เรียบร้อยแล้วครับ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมครับ
ออกเหล็กออกเหล็ก นี่ครับก็จะได้เป็น
นี่
<laughs> ปืนยาวครับพี่หลิวโชว์ปืนยาวหน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมจะแบกให้คุณคุณคุณก็ไกลดูสิ
ครับ
นี่ครับนี่
นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับนี่
เอาปะทะบาทดูสิครับ โอ้ สวยไหมเพื่อนเพื่อน
นี่ครับด้ามปืน
นี่ นี่
ด้ามปืน
นี่นี่ระบบไกลครับปึ๊บปึ๊บ
ครับ
เดี๋ยวเราจะตัดนี่ออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะให้เขาเอาไม่ใช่นี้นะครับ เนี่ย คุณเอาขึ้นมาครับคุณเอาขึ้นมาครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะให้เขาอยู่ตรงนี้ครับ เออไม่ใช่ครับอ๋อไม่ใช่ครับเราผิดครับ ที่เราจะเกี่ยวต้องเกี่ยวทางนี้ครับ แต่นี่เราจะเป็นตัวดันครับ อ๋อเราต้องเสริมเดี๋ยวเราต้องเสริมครับ เสริมตะปูอีกอันนึงครับตรงนี้อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็งอเลยครับงอให้ ให้เขาดันขึ้นนะดันตัวนี้ ปึ๊บนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปทำกันต่อครับนี่เขารอ รอบ้าง เจาะครับทำการเจาะตรงนี้ฮะ เพื่อจะใส่ตะปูเพื่อจะล็อก ล็อกตรงนี้ครับ ล็อกลูกดอกครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวเจาะกันนะครับ เจาะเลยครับเจาะเลย
ต่อไปก็จะเป็นการตัดลำกล้องครับ
ทำลำกล้องครับ มันจะเบี้ยวไหมครับนี่
ไม่ครับไม่
นี่เป็นบ้องอะไรก็ได้ครับบ้องอลูมิเนียมครับ
ไม่เบี้ยวแน่นอนครับ
ไม่เบี้ยวโอ้
ครับผม
เอาแล้ว โอ้ไอ้นี่ก็สั่นจังเลยนะไอ้แก้วพวกนี้นี่
สั่นเหมือนมือมือพี่หลิวนะครับ
ครับผม
แก้วก็สั่นมือก็สั่นครับ
ใช่ครับ เพิ่งบ่ายสองจะสั่นทำไม
นี่ครับได้มาแล้วครับลำกล้อง
นะฮะ โอเค เราจะเอามาใส่ยังไงอะเมื่อกี้ที่เราคำนวณกันไว้
เราจะมาใส่ตรงนี้ครับ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้คำนวณกันไว้นะครับแล้วก็มันจะมัน
นี่
จะอยู่อย่างนี้นะฮะ นี่ครับอ่ามันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่ พี่ซุน
ครับผม
เออเออนี่ฮะนี่ครับนี่นี่มันจะมาเกี่ยวอย่างนี้ครับ เนี่ยขอดูพันท้ายสวยๆนะครับโอ้สุดยอดจริงเลยโอ้โห อ่ะเดี๋ยว
แล้วใช้ทำยังไงให้มันติดตรงนี้
เดี๋ยวเราใช้อะไรก็ได้ครับ cable tie มัดก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ยิ้มมุมปากฮะ นี่ที่จริงเขาชื่อทาคุมินะครับมินามิโนะฮะ ตอนนี้ที่อยู่ลิเวอร์พูลนะครับแฝดแฝดเขาแฝดเขา
พอดีก็ เอฟ ซี ครับเรียกร้องให้ไว้ผมยาวครับ <laughs> ไม่ชอบผมสั้น
ใช่ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องไว้ครับ
ไว้อีกสามปีแล้วผม
ที่หายหายไปนี่คือไปไว้ผมมานะครับไปเลี้ยงผมมาให้มันยาวครับ
ใช่ครับผมใช่ต้องไปญี่ปุ่นนะไปหา น้ำยาเร่งผมนะฮะใส่กันไปโอ้โหปืนยาวโคตรเท่เลยฮะ โอ้โห ชมไอ้ไอ้ไคลแม็กมาอยู่ที่ไกลและพันท้ายนะเนี่ยผมว่าเนี่ย
มันจะสไตล์ไหนครับ
โอ้โหโอ้โห
นะครับ
เราจะพุ่งออกไป อืมอาจจะต้องเปลี่ยนลำกล้องใหม่นะฮะดูท่าทางแล้วนะฮะไม่เป็นไรฮะเราก็ปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับตัดทิ้งตัดขว้างก็ว่ากันไป
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ ลูกดอกกันนะครับ โดยการ บากตรงนี้ครับเพื่อจะให้ อะไรนะหนังกระติกครับมาเข้ามาเกี่ยวนี้เพื่อส่งลูกดอกออกไปตามลำกล้องนะครับ นี่ครับ ตัดตรงนี้นะครับโอเคตัดนะครับบากบากพอนะครับ ค่อยๆเลื่อยไปนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวค่อยตกแต่งกันนะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากที่เราบากตรงนี้เรียบร้อยนะครับเนี่ย บากเพื่อจะใส่ เชือก ตอนนี้เราก็มาวัดดูครับโดยการ เอามาอย่างนี้ฮะมาเกี่ยวตรงนี้ครับแล้วก็วัดดูว่า เอ่อ ไอเราจะใส่ท่อ ท่อส่งลำกล้องนะลำกล้อง ประมาณนี้ครับตัด ท่อเหล็กมา แล้วเราก็มามัดด้วย cable tie ง่ายๆครับอย่างนี้นะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ครับ
มัดหนังสติ๊กเหมือนเดิม
ใช่มัดหนังสติ๊กเหมือนเดิมครับ อืม
มัดทั้งสองข้างให้เหมือนกันนะครับเนาะ
ใช่
ครับถ้าไม่เหมือนกันได้ไหม
ก็แล้วแต่ครับคุณจะเอาสีข้างหนึ่งสีก็ได้แล้วแต่คุณครับ
ครับผม
หนังกระติกมาใส่แล้วนะครับสองข้าง ตอนนี้เราจะทำ ทดสอบดูครับนี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้เชือกมาเป็นตัวเกี่ยว ลูกดอกครับนี่ นี่ครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยฮะ
ครับเดี๋ยวพร้อมมาลุยเลยครับ
ครับคุณคุณให้ดูครับว่าปืนของเรามันเป็นยังไงครับ
นี่ครับปืนยาว ปืนยาวนะครับนี่ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ด้ามผ่านท้ายสวยไหมครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวด้านไกลครับ ครับเดี๋ยวมาชมผลงานกันเลยนะครับเราไปทดลองยิงครับ ว่ายังไงครับพ่อหนุ่มแห่งชายทุ่ง
ตอนนี้เรามาทดสอบกันครับ ปืนเหล็กยาวครับ นี่ครับ ให้ดูครับ นี่ อ่า
ครับ
จากฝีมือของพวกผมครับ ซุนหลิว คอมเมดี้ครับนี่ เดี๋ยวเราขึ้นลำมันครับ อันตรายนะครับตากล้อง ผมจะหันมาทางนี้นะครับ
หันไปทางที่ไม่มีคนนะครับ
ครับผม น้องๆหนูๆอย่าทำเล่นเองนะครับ
อ่าเป้าเป็นลูกบอลนะครับสามลูก
ทดสอบกันนะครับ
ครับเป้าจะเป็นลูกบอลสามลูกนะครับ
ใช่ครับ จะทดสอบการยิงนะครับ
เอาละครับ
มาที่หนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
ครับผม
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวประมาให้ดูครับ แป๊บหนึ่งครับต้องออมไปทางโน้นครับ
กระจายเลยครับลูกแรก ลูกบอลลูกแรก
เดี๋ยวเราให้ดูครับว่าทะลุบอลไหมฮะ
นะครับพี่หลิววิ่งไปเก็บ
โอ้ทะลุครับนี่
บอล อ๋อโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย ครับ
ทะลุครับ
แรงอัดสูงมากครับ
นี่ครับ
ลูกบอลยางนะครับ ลูกบอลยาง
นี่ท้ายมันครับ นี่คือแหลมครับ
ครับเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆหน่อยครับ
โอ้ ยอดครับ นี่ครับ
ผลงานของพี่หลิวครับ
นี่คือแหลมครับ
โอ้โหทะลุขนาดนั้นเลยเหรอครับน่ะ
นี่คือตูดครับ
โอ้ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ทะลุไปเลยนะเนี่ย
ทะลุไปเลยฮะ นี่ครับ
โอ้
นี่
ถ้าไม่มีตรงท้ายนั้นทะลุแน่นอน
ให้เพื่อนดูใกล้ๆครับ
แรงมากครับแรงมากแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์อีกสักนัดสองนัดได้ไหม
เอาอีกสองนัดนะครับ
ครับผม
มันก็คงต้องบอลลูกเดิมนะมั้งครับ ลูกไหนก็ได้นะเอาเรียงไว้นะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงที่ลูกทางขวามือสุดครับ เดี๋ยวพี่หลิวขึ้นลำก่อนนะครับ
เอาฮะ
ขึ้นขึ้นลำเรียบร้อยครับเอาลูกทางขวามือครับทดสอบความแม่น เอายิงครับหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ครับทะลุเหมือนเดิมครับ
นู่นครับ
ไปนู่นนะครับ
สุดยอดครับ
ทะลุเหมือนเดิม
ทะลุเหมือนเดิมครับ ต้องเดินไปเก็บข้างนู้นครับ โอ้ย
อานุภาพรุนแรงมากครับ ปืนแต่ละกระบอกของพี่หลิวครับทำด้วยความตั้งใจ
ผมอยากจะเอาอีกนะครับ
จะเอาอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อพี่หลิวจะยิงเป็นกลุ่มนะครับ ตอนนี้ สามลูกจะทะลุหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูครับ
หนึ่ง สองสามยิงครับ ทะลุสองลูกครับ
ครับผม สองลูกครับเอาเอา
ผลปรากฏทะลุสองลูกครับ
เอาเอามาดูเอามาดูหน่อยเออเกี่ยวมาดูครับ
นี่ฮะ ทะลุสองลูกครับ
ครับของจริงครับ เมื่อกี้เกือบสามครับ เกือบสามแล้วครับ
เกือบสามครับสำหรับคลิปนี้ครับของเราครับทำด้วยความตั้งใจครับ ปืนยิงลูกเหล็กแหลม
ปืนยาวใหญ่
ปืนยาวใหญ่
ครับ
ครับจากพวกผมสุนยัดหาแล้วก็หลิวเออร์เลอร์ครับ
ยาวใหญ่ใส่เต็มครับพี่หลิว
ใส่เต็มฮะ
โอเคครับผม
วันนี้ขอลาไปก่อนเพราะว่าฝนตกครับเดี๋ยวกล้องจะเปียกครับ
ครับผม ครับ
ครับไปแล้วครับเพื่อน